ก็ยังไม่เห็นคนนั่งเรือจีนเลยนะ เก๋งจีนนะ ก็ออกแบบเท่เลยนะ หลังคาเขาก็เป็นเอกลักษณ์ แบบจีน เก๋งจีนเลย ดูนะ สุดยอด รถเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชม เยอะมาก
เส้นทาง ไปบ้านรักไทย ไปวนสำรวจ ว่าเป็นอย่างไรสักหนึ่งรอบนะครับ ว้าวๆเลย <laughs> อันนี้ขับลงนะครับ ลงไป เกรงใจคันหลังอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ก็ตามมาหลายคันแล้วเราอ้อแอะอ้อแอะมันโอ้โหโค้งหักศอกนะครับ โค้งหักศอกใช้เกียร์ตั้มนะครับเกียร์ตั้ม เพื่อความปลอดภัย โค้งหักศอก ยิ่งกว่าตัวเอสอีกนะ เจอโอ้โห มันหลายเอส โอ้โห สุดยอด อือหือ โอเค ขับกลางคืนนะเอาเรื่องนะ
อืม
ช่วงตรงนี้กว้างหน่อย เอ๊ะบ้านไออุ่น อ๋อเราต้องออกตรงนี้ก่อนนะ
อืม
เส้นทางตรงเนี้ยเราออกก่อนแล้วค่อยไปเจอไอ้ตรงที่เขาบอกว่าเข้ามาบ้านรวมอะไรนะ เอ่อ บ้านตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ ปางอุ๋งนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราพ้นเข้าออกบ้าน รวมไทยปางอุ๋ง ตอนนั้นที่เราเข้ามันมีสามแยกอยู่ปากทางอ่ะแม่จำได้ไหม
อืม
อ่า อันนี้ อันนี้กำลังออกจากปางอุ๋ง มุ่งไปบ้านรักไทย อ่าพ้น พ้นหมู่บ้านนี้ก่อนนะเราเลี้ยวซ้าย
ปากค้างอ่ะ
<coughs> แปลว่าชุดเมื่อกี้เนี่ย เขาเข้ามา
อืมไม่ใช่ ไปไหนนู่นนู่น
องุ่น
ไปตาม
ทางนี้น่าจะไม่รู้ไปได้ไหม นี่ไง
รถใช่ไหม
ใช่เนี่ยโอ้นี่ไงตัดลง เห็นนะ
อืม
กลับแม่ฮ่องสอนก็ไปทางขวามือ ถ้าไปต่อบ้านรักไทยก็ซ้ายมือ
อืม
ตรงนี้เป็นจุดที่เราออกจากบ้านรวมไทยปางอุ๋ง
เจ็ดกิโลนะเข้าไป
ไปอีกเจ็ดโล
ไม่เข้าไปปังหัวเจ็ดกิโล
อ๋อเจ็ดโลเหรอ
เริ่มจากป้ายที่เราออกมาเมื่อกี้เนี้ยนะ ป้ายเขียวบอก
โอเคแล้วงั้นเดี๋ยวเราก็วิ่งตรงออกมาเส้นนี้เราก็ตรงไปเลย ไม่ว่าเข้าเจ็ดโลใช่ไหม อีกหกกิโลบ้านรักไทย จากแม่ฮ่องสอนมานี่ยี่สิบแปด ก็โดยรวมถนนยัง ดูว่า กว้างกว่าเข้าไปบ้านปางอุ๋งเลยแม่นะ
อืม บางอู่ก็มีบางช่วงที่มันแคบอะนะ
ใช่ บ้านรักไทยห้ากิโล
อืม
อันนี้เขานอนบนบนรถเลยนะเต็นท์เขาดึงปุ๊บขึ้นแล้วแถมมีจักรยานด้วย
อืม
แล้วขับต้องระวังสายไฟเหมือนกันนะ
อืม
โอ้สูง นะโดยโดยรวมว่าถนนเข้ามาบ้านรักไทย เส้นสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ย เอ่อ ขับง่ายกว่านะ ขับง่ายกว่าที่จะไปบ้านรวมไทยปางอุ๋ง ถ้าไปบ้านรวมไทยปางอุ๋งมันแคบ สวนกันลำบาก แบบนี้แบบสบายหน่อย ก็ได้มาตรฐานขึ้นมาหน่อยนะขาดแต่ไหลทางเท่านั้นแหละ
เรือลงเยอะนะ
ฮะ
ลงหลายคัน
อ๋อก็เขาไปแต่เช้าแล้ว ชมวิวทิวทัศน์แต่เช้าจะสวย เพราะว่ามันจะเห็นอะไรนะ ที่เขาบ้านหมู่บ้านเขายังไม่ปิดไฟอ่ะ แต่ละบ้านเปิดไฟมันก็เลยสวยเหมือนต่างประเทศนะประมาณว่า อ่าเห็นประตูซุ้มประตูจีนเลยนะ ไม่รู้ ท่านผู้ชมเห็นยัง ซุ้มประตูจีน บ้านรักไทย แม่อ ยินดีต้อนรับ นะครับ โอเคนะครับบ้านรักไทย เข้ามาประตูแรกเราก็เห็นชาริมทางเลยเนาะแม่ เขาปลูกชานะ สวนชา เยอะ ดูเหอะ
ต้นมันก็ใหญ่นะพ่อแต่เขาตัดแล้วมันเตี้ยๆเนาะ
เขาเขาก็ต้องเอายอดอ่อนยังไง
ยอด
เพราะว่ายอดอ่อนเพราะนั้นโอกาสที่เขาจะโตขึ้นมาเนี่ยนะ มันพอ พอทำท่าจะมียอดก็โดนเด็ดไปแล้ว นะเยอะเลยนะ อืม ว้าว เขาชมดาว ที่พักเยอะนะ มู่หลานรักไทยรีสอร์ทว้าว มีห้องว่างแปดร้อย ดูเห็นไหม มันแบบ เรือนเก๋งจีนน่ะแม่เนาะ
อืม
ดูเหอะ สวยนะ เป็นสี่แยกอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวเราเราจะขับวนหนึ่งรอบ นะครับรอบอะไรรอบบึง เอาว้าวเลย เขามาเขาก็จะ เนี่ยออกตรงนี้นะแม่เนาะเขาให้ตรงไปแล้วก็ออกทางนี้อ๋อวิ่งทางเดียวยังไงก็ต้องวนอยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะว่าเขากำหนดให้วิ่งทางเดียว คูน้ำรักไทยรีสอร์ท ว้าวว้าวเลยบรรยากาศบ้านจีนเลยนะครับท่านผู้ชม ดู นะอาหารจีนอ่ะแบบ
อืม
ยกผลิตภัณฑ์จากจีนมาจำหน่ายที่นี่เลยอ่ะ นะ ผลิตภัณฑ์ ระบุลูกไม้โอ้นี่เรือนจีนแล้วนะแม่นะ เรือนจีนเลยอ่ะโคมจีนอ่ะ ว้าวฝั่งนู้นแม่ดูสิ โอ้โห
อืม
เห็นไหม
อืมอืม
โอ้นู่นข้างบนนู้นก็เป็นแคมป์นะ
อืมโดม
เออแคมป์โดม อ้าวเขาออกมาได้ยังไงก็ไม่ให้วิ่ง เดี๋ยวยุ่งนะ ถ้าออกแค่นี้นะแม่มันมันย้อนอ่ะ วันเวเขาอ่ะ ก็ไม่รู้เราก็วนละ ทางออก นี่ก็ไปต่อได้นะ
วิวสามหมอก
ขึ้น อ่าขึ้นไปเที่ยวชมอะไรตรงนั้นอ่ะ โอ้นี่บ้านแบบ โอ้โห มุมมุมริมบึงเลยนะ เช้าคงจะมีหมอกอะนะเพราะ ก็มีไอ้น้ำอยู่ตรงนี้อยู่ นะ นะครับนี่เราก็วิ่งเลาะ
โอ้โหพ่อดูดิ
โอ้โหบ้านเก๋งจีนชัดเจนเลย ดูสวยงาม สไตล์จีนแต่ก็ทำหรูนะแม่
จินเฟยเกสต์เฮาส์
อ่า อ่านะ ทำแบบมั่นคงถาวรเลยนะ
อืม เอออันนี้เกสต์เฮาส์อะพ่อ
เออไม่ได้ทำกระชอกกระแชะเลยนะเนี่ย
จงจงเกสต์เฮาส์
โอ้โห
ห้องเล็ก
สุดยอดเลย ดู บรรยากาศ โอ้ย คาเฟ่รีสอร์ท เล็กวิวรักไทย โอ้ว้าว อาหารจีนยูนาน ว้าวว้าว ทางออก
ๆเขาต้อนรับไม่นั่นเลยอ่ะจีนอ่ะ
ใช่ใช่ ทางออกปึ๊บปึ๊บ ขวามือก็ไปไหนไม่รู้ นะ
อืม
โอ้โหเก่งจีนชัดเจนเลยนะ
อืม
โอ้ my god อืมแถวนี้จอดรถ เราจะดูอะไรมั้งไหม
อืมอืม
ไม่ไม่เอา ไม่ไม่เอา
ดูแค่นี้พอแล้ว
ไม่เอาก็ไปต่อ นะ อ่ามานี่ว้าวเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นริมบึงไหม
โอ้โหก็นั่งไอเรือเหรอ
<laughs> มีเรือด้วย ยอดมาก เป็นบรรยากาศริมบึงนะครับ สวยงาม บ้านรักไทยอ่ะบ้านจีนชัดเจนมากขึ้นเลย
อืมกางเต็นท์อยู่ เขื่อนเขื่อนเขื่อนนู่นอ่ะ
กลุ่มนี้คืออยู่ปางอุ๋งละ มานี่ละ จอดตรงนี้ที ลงไปถ่ายเจดีย์นิดนึง
อืม
ตรงนี้ไม่เกะกะใครเราล่มด้วย โอเค
ฝากท่านผู้ชมนิดหน่อย นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ โอเคนะครับ บ้านรักไทย นะฮะ บรรยากาศบ้านรักไทย โอเค พาท่านชมบ้านรักไทยนิดหนึ่ง แต่ว่าเราเน้นที่ริมบึง ดูนะฮะ นี่เขาก็เป็นแผนที่บ้านรักไทยโดยรวมนะ ดู จุดสำคัญสำคัญ บ้านรักไทยไปถึงชายแดนไทยพม่าด้วยนะ อ่าฮะมีศูนย์ประวัติศาสตร์ มีเส้นทางที่ขึ้นไปเที่ยวชมอีกหลากหลาย ประมาณนั้นนะครับยังไม่เห็นคนนั่งเรือจีนเลยนะเก๋งจีนนะ ก็ออกแบบเท่เลยนะหลังคาเขาก็เป็นเอกลักษณ์ แบบจีน เก๋งจีนเลย ดูนะ สุดยอด รถเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชม เยอะมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็ลงมาจากปางอุ๋ง นะบึงน้ำ นะ นี่ก็มีแพเก๋งจีนนู่นทางนู้นก็มี ทางนู้นก็อาคารหลังคาเก๋งจีน นะครับ ร้านน้องจีโน่ นะ ที่นี่คงเน้นอาหารจีน ก็มีรถคณะที่เข้ามาไม่รู้จะจอดพัก หรือว่าแบบเราอ่ะขอดูภาพ นะฮะโอเคนะครับ เป็นบรรยากาศ บ้านรักไทย ครับ <laughs>